ถ้าหากว่าเราทะลุไปต่างโลกแล้วก็เป็นแบบร่างเราเนี่ยโตแล้ว อาชีพที่เขานิยมกันมากๆก็คือ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เบค่ะในช่อง web's way ค่ะวันนี้นะคะ จะมาแชร์แล้วกันช่วงนี้พี่เวปก็คือออกกำลังกายจริงจังมากขึ้นนะคะ เดินมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จับคู่กับกิจกรรมที่สนุก ก็เลยเอ้ยได้ดูพวกอนิเมะหรือว่าดู YouTube บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยก็ค้นพบว่าสิ่งที่น่าสนใจอยู่อันหนึงก็คือ การดูการ์ตูนที่เหมือนเราไปเกิดต่างโลกเว้ย <laughs> ช่วงนี้คืออินมากพอพี่ดูการ์ตูนไอ้พวกการไปต่างโลกมากเข้าเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าวันหนึ่งฉันต้องไปต่างโลกล่ะจะทำยังไงดีวะเราจะหาข้อมูลจากไหนนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ทิ้งไว้นะเพื่อแบบใครได้ไปต่างโลกได้ดูแล้วได้แบบรับมือไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ <laughs> เพอเจอนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่เอามาใช้ได้ในชีวิตจริงในโลกนี้ด้วยนะก็คือก่อนอื่นเลยต้องทำความรู้จักก่อนว่าไอ้การ์ตูนแนวอีเซไกมันคืออะไรอีเซไกเนี่ยคะหรือว่าแปลตรงตัวค่ะว่าต่างโลกมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งในประเภทของนิยาย light novel เกมการ์ตูนอนิเมะที่ตัวเอกเนี่ยทะลุไปอีกโลกหนึ่งโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเอกอาจจะโดนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วก็ไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก หรือว่าตัวเอกอาจจะทำงานจนเสียชีวิต แล้วก็ไปต่างโลก หรือว่าตัวเอกอยู่ๆก็ถูกอัญเชิญจากโลกอื่นก็ไปต่างโลก อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการข้ามโลกนั่นเอง นะจ๊ะเพื่อก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าได้ไปต่างโลก สมมติว่าเราดูแล้วเกิดเราได้ไปต่างโลกจริงเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะก็คือหนึ่งเลย เราต้องสำรวจก่อนไว้ว่า ตอนนี้ตัวเองอยู่ตรงไหน ก็คือต้องทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมอยู่ในห้องไหมอยู่ตรงไหนมีตรงไหนอันตรายหรือเปล่าคือส่วนแรกที่จะต้องสำรวจเลยคือว่าเราอยู่ในขอบเขตที่ ปลอดภัยหรือเปล่า หลาย ๆ โลกที่ในการ์ตูนไปก็จะเกิดในห้องนอนบ้าง ในถ้ำบ้าง ในเขาเรียกนะในห้องอัญเชิญบ้างแล้วแต่นะก็คือแต่คือถ้ามันปลอดภัยอ่ะมันก็โอเค พอเรารู้ว่าเราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะสองก็คือเราจะต้องสำรวจตัวเองว่า ตอนนี้เราอยู่ในร่างไหน บางทีไปปุ๊บไปเป็นสลามไปปุ๊บไปเป็นเด็กทารกไปปุ๊บไปเป็นตัวเรานี่แหละ เพราะเราถูกอัญเชิญไปอะไรเงี้ยคือเราต้องสำรวจกันว่า ตอนนี้เราอยู่ในสภาพร่างกายแบบไหน คือบางทีไปเป็นเด็กทารกถ้าหากว่าเรามีความคิดของผู้ใหญ่เราอาจจะทำอะไรที่มันเกินตัวแล้วก็เกิดอันตรายบาดเจ็บจนเราอาจจะคอหักตายหรือว่าเราอาจจะต้องกลับไปเกิดใหม่อีกทีนึงก็ได้อะไรแบบนี้เราต้องสำรวจตัวเองด้วยว่า ตอนนี้เราอยู่ในสภาพแบบไหนเขาเรียกว่าจุดที่เราอยู่เนาะต่อไปอันที่3เนี่ยหลังจากที่ดูพวกการ์ตูนอิเซไกหลาย ๆ เรื่องเข้าเนี่ยก็พบว่ามันจะแบ่งเป็น2สายหลัก ๆ เลยเว้ยก็คือ 1 เพื่อเอาชีวิตรอดคือไปแบบไม่รู้อีโนอีเหน่แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอด กับ2ก็คือไปแบบมีจุดมุ่งหมาย ฉันจะต้องไปทำสิ่งนี้ ฉันจะต้องไปทำสิ่งนั้น ฉันมีเส้นทางของฉันเอง มันจะมีอย่างนี้พี่ก็บอกว่าเฮ้ยชีวิตเราก็คล้ายๆกับแบบนี้ก็คือมันจะมีบางคนที่เขารู้ว่าเขาจะอยู่มาเพื่ออะไรเขาจะต้องอยู่เพื่อรณรงค์ให้เราดูแลรักษาสภาพแวดล้อมให้มันดีขึ้นหรือว่าเราจะอยู่มาเพื่อพาคนอพยพไปดาวอื่นอะไรเงี้ยมันจะมีคนที่รู้ว่าตัวเองเกิดมาทำไมเขาแบบมีภารกิจให้ตัวเองใช่กับอีกสายหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าก็แค่ใช้ชีวิตแล้วว่าเกิดมาหายใจแล้วก็ทำอะไรต่อไปดีอะไรเงี้ยพี่ก็มองว่าก่อนหน้านี้พี่ตกอยู่สายที่เกิดมาไม่รู้ทำอะไรใช้ชีวิตไปตามที่มันควรจะต้องเป็นก็คือเรามีหน้าที่อะไร1 2 3 4อะไรเงี้ยเราก็ทำไปโดยที่เราไม่ได้มี เป้าหมายที่ชัดเจนใช่ป่ะคราวนี้พี่จะแยกออกเป็น2คลิปแล้วกันขอพูดถึงสายที่ไม่มีภารกิจชัดเจนแล้วกันเพราะว่ามันเป็นสายก่อนหน้านี้เนอะพอมันเป็นอีกสายหนึ่งเขาเรียกอะไรวิวัฒนาการหรือว่าเราไปเจอช่องทางที่มันจะเป็นอีกสายหนึ่งมันก็จะมีระบบ ที่มันเปลี่ยนไปเนาะมาพูดถึงสายที่เราไม่รู้ก่อนว่าเราเกิดมาทำไมหรือว่าเราไม่ได้มีภารกิจบังเอิญมาที่นี่มาแบบไม่รู้ตัวเราควรต้องทำยังไง <laughs> นี่พูดไปก็เขินไปนะแบบเว็บ มันจะอะไรของมันวะแต่รู้สึกว่า มีคลิปอย่างนี้ไว้บ้างก็ดีจะได้ มันมีคู่มือนะเว้ยถ้าจะไปต่างโลก <laughs> ส่วนใหญ่เลยนะถ้าหากว่าเราทะลุไปต่างโลกแล้วก็เป็นแบบร่างเราเนี่ยโตแล้วอาชีพที่เขานิยมกันมากๆก็คือค้าขายพี่ดูปุ๊บเฮ้ยนี่มันใช่เลยนี่มันใช่ทุกวันนี้ก็ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรอาชีพที่จะเรียกว่าง่ายที่สุดไหมสำหรับพี่พี่ก็บอกว่าง่ายสุดคือค้าขายไม่ว่าจะเป็นค้าขายแรงงานคือเราไปเป็นลูกจ้างเขาขายความสามารถหรือว่าเราหาสิ่งนู่นนี่มาขายหรืออะไรเงี้ยเราก็จะต้องดูแลว่าเราค้าขายอะไรได้บ้างนะคะเท่าที่ดูการ์ตูนมาช่วงนี้ก็หลายเรื่องอยู่พบว่าสิ่งของที่เวลาเราข้ามโลกไปแล้วเราสามารถขายได้มันจะมีหนึ่งเลยของหายาก2คือเพื่อความงามแล้วก็ความสนุกแล้วก็3ก็คือเพื่อความสะดวก มันจะมีอยู่3อย่างนี้เป็นเขาเรียกนะหัวข้อหลักๆในการค้าขายเลยอย่างแรกก็คือยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่ดูอะไรนะ skill สุดพิสดารกับมื้ออาหารต่างโลกก็คืออันนี้พระเอกเนี่ยถูกอัญเชิญไปโลกนึงแล้ว skill หรือว่าทักษะพิเศษที่พระเอกเรามีเนี่ยก็คือการซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตในโลกที่เราอยู่เหมือนซื้อของในเซเว่นเหมือนซื้อของในเทสโก้โลตัสเหมือนซื้อของในลอสันก็คือเขาสามารถซื้อของจากโลกนั้นอะมาที่โลกที่มันไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะร้านสะดวกซื้อหรือว่ามันไม่ได้มีซอสปรุงอาหารที่มันทำสำเร็จรูปมาแล้วมันไม่มีซึ่งเจ้าเมืองในช่วงแรกที่เขาต้องการผู้กล้าที่จะมาต่อรองกับปีศาจเขาก็มองว่าไอ้ทักษะซื้อของอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นมันใช้กับการสู้รบไม่ได้พระเอกก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ตอบโจทย์กับทางเจ้าเมืองที่เขาอัญเชิญมาเขาก็เลยขออนุญาตออกไปผจญภัยแล้วก็อาชีพแรกที่เขาเลือกทำก็คือพ่อค้านั่นเองเขาก็เอาสิ่งที่อยู่โลกของเราเนี่ยมาขายในโลกฝั่งนี้เว้ยเพราะว่าเขาต้องหาเงินดำรงชีพทุกโลกที่ พระเอกหรือว่าตัวละครเอกได้ไปก็คือจะต้องหาเงิน ซึ่งมันก็คล้ายกับโลกเราที่เราโตขึ้นมาแล้วถ้าพ่อแม่เราไม่ support เราเราก็ต้องหาเงินใช่ไหมพระเอกทำตามนี้เลยของหายากมาก่อนก็คือสบู่ในยุคนั้นมันไม่ได้มีฟองอะไรเงี้ยพระเอกก็เอาสบู่ในโลกของเราเนี่ยไปเปลี่ยนขวดที่เป็นขวดเดียวกับทางโลกที่เขาไป แล้วก็ขายในราคาที่อาจจะพอๆกันอะไรประมาณนี้ก็คือเขาทำการค้าแบบนี้นะโดยการใช้ของหายากบวกกับความสวยงามทำไมถึงเป็นสบู่เพราะว่าผู้หญิงจะเป็นต้องใช้ ผู้หญิงรักสวยรักงามมันก็จะมีคนชนชั้นสูงที่เขามีเงินเยอะๆต้องการความงาม หรือว่าต้องการความสนุกอะไรประมาณนี้มันก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจหลักการของการค้าการไปต่างโลก <laughs> เราก็จะสามารถนำมาผูกกับทักษะที่เรามีได้มากขึ้นอย่างพี่เว็บสมมติพี่เว็บไปต่างโลกโลกไหนเดียเราก็ต้องดูว่าเขาขาดอะไรอะไรที่เรียกว่าของหายากของเขา อะไรที่เรียกว่าสิ่งนี้คือความสวยงามของเขาอะไรที่เรียกว่าสิ่งนี้มันทำแล้วเขาสนุกหรือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เพื่อความสะดวกของเขาทักษะพี่ไปอำนวยความสะดวกตรงไหนบ้างพี่ก็จะเอาสิ่งนั้นมาหาเงินเพื่อดำรงชีพก่อนเลยนะจ๊ะคราวนี้สิ่งที่จะต้องระวังอีกทีนึงคือเราอย่าโดดเด่นเกินไปเหมือนประมาณว่าถ้าหากว่าเป็นพระเอกเรื่องที่เอาสบู่มาขายแล้วเราขายในจำนวนมากๆจนสุดท้ายแล้วมันกระทบต่อเจ้าของร้านสบู่เดิมมันอาจจะมีคนที่เรียกว่านะไม่พอใจเราแล้วก็ตามเราและตัวเราอาจจะเกิดอันตรายได้จริงๆอันเนี้ยไม่ใช่แค่ต่างโลกนะที่มีพี่เว็บเคยขายเสื้อยืดในตอนนั้นที่เริ่มขายตอนแบบเริ่มทำการค้าแรกๆเลยพี่เว็บขายเสื้อแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองอะซื้อมาในราคาถูกเนาะแล้วก็พี่เว็บซื้อเครื่องมาปั๊มสกรีนลายเองเนี่ยมันทำให้ต้นทุนพี่เว็บค่อนข้างถูกมากก็เลยขายแบบเราเอากำไรตัวละประมาณ30 บาท50 บาทกลายเป็นว่าถูกกว่าร้านอื่นๆที่เขาขายกันอยู่ก็เขาไม่ได้มองว่าเราไม่รู้เรื่องนะเขามองว่าเราอะตัดราคาเขาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่มีคนตามจริงๆเหมือนประมาณว่ามึงตัดราคากูกูขายเสื้อไม่ได้มึงมาขายราคานี้ได้ยังไงในยุคเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเนาะก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเรารู้นะว่าบางทีมันมีคนเดือดร้อนจริงๆแล้วก็ได้ดูจากรายเรื่องที่ ลุงไนท์มั้งที่เพื่อนเขาบอกว่าเขาไปรับซื้อถั่วแล้วก็ไปซื้อจากแหล่งแล้วกลายเป็นว่าก็มีเจ้าถิ่นที่เขามองว่าเฮ้ยมึงซื้อที่นี่แล้วไปขายในราคานี้กูขายไม่ได้เขาก็เลยเอาปืนมายิงแบบดักยิงไม่ใช่ยิงตัวคนนะเหมือนยิงขู่อะแล้วก็เลยคือว่าไม่ใช่แค่ต่างโลกที่มีเรื่องแบบนี้โลกเราก็มีเรื่องแบบนี้ด้วยฉะนั้นเราทำการค้าเราต้องค่อยๆดูเนาะต่อไปนะคะเท่าที่เว็บดูก็คือนอกจากที่ถ้าสมมติว่าเราเป็นสายที่เราไม่ได้มีเป้าหมายเราทำการค้าเพื่อที่จะดำรงชีพเนาะเขาบอกว่าให้เราช่วยเหลือผู้คนด้วยระหว่างทางที่เราเดินทางพี่มองว่ามันจริงนะบางทีถ้าหากเรามีน้ำใจเราช่วยเหลือไอการช่วยเหลือนะเราไม่ได้แม้ว่าเราไม่ได้หวังผลนะมันก็อาจจะไปช่วยให้เราสามารถเดินทางในโลกใบนั้นได้สะดวกขึ้นเขาอาจจะบอกเส้นทางที่มันปลอดภัยกับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยมันถ้าพูดเข้มๆหน่อยก็คือเป็น connection มันก็จะสอดคล้องกับธุรกิจการค้าก็คือไอการค้ามันคือการแลกเปลี่ยนใช่ไหมฉะนั้นการช่วยเหลือคนหรือว่าการอำนวยความสะดวกมันเป็นเรื่องเดียวกัน ก็คือเราทำให้เขาสะดวกมากขึ้นเขาอาจจะไม่ต้องไปหาสิ่งนี้จากป่าเขาพงไพรซึ่งมันอันตรายเขามาหาจากเราแทนเขาก็เอาเงินของเขาแลกกับเราเราก็เอาสิ่งนี้แลกกับเขาเหมือนกันมันก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นการช่วยเหลือกันพี่ก็ยังบอกว่าการค้าขายบางทีเราช่วยกันไปเราไม่ได้ทำให้กิจการใดกิจการหนึ่งล่มจมไปพี่มองว่ามันค่อนข้างดีกว่านะจ๊ะแล้วก็เวลาเราไปต่างโลกถ้าหากเราเปิดอาชีพค้าขายเนี่ยเราควรจะต้องรู้จักอดออมแล้วก็ลงทุนไปเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเราจะต้องใช้เงินมันหรือเปล่าหรือว่าไอ้สิ่งค่าผ่านทางหรือว่าค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เงิน ก็ถ้าหากว่าเรารู้จักประหยัดอดออมแล้วก็สามารถดำรงชีพอยู่ได้แล้วก็อันสุดท้ายที่พี่มองว่าสายนี้ควรที่จะต้องทำเลยก็คือไปท่องเที่ยวซะไปดูโลกกว้างไปดูพื้นที่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนพอเราไปเที่ยวหรือว่าไปท่องเที่ยวดูอะไรเยอะๆเข้าเราก็อาจจะค้นพบสิ่งที่เฮ้ยเราเกิดมาทำไมก็ได้หรือว่าเฮ้ยเรามาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรนะเรามาทำตรงนี้ทำไมนะเราได้คำตอบกับตัวเองว่าจริงๆแล้วการอยู่หาเงินแล้วก็ไปเที่ยวอ่ะมันไม่ได้ผิดเลยนะมันเป็นสิ่งที่เรามีความสุขฉะนั้นพี่ก็มองว่าถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ไปต่างโลกแล้วก็ให้หาเงินจนดำรงชีพได้แล้วก็ท่องเที่ยวเรียนรู้ในโลกนั้นๆที่เราไปพี่ก็มองว่าเป็นเส้นทางเบื้องต้นในการรับมือการไปต่างโลกที่ดีนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นเซตที่1ของการที่พี่มองว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเราต้องไปต่างโลกเราควรจะต้องรู้อะไรบ้างพี่มองว่าอาชีพค้าขายเป็นอาชีพคอมมอนมากที่ตัวละครเอกเราจะเริ่มทำนะคะเนื่องจากว่าทุกโลกมันจำเป็นต้องใช้เงินละมั้งมีบางโลกที่มันไม่ต้องใช้เงินแต่เขาก็จะใช้บางอย่างแลกเปลี่ยนกันฉะนั้นทักษะของการทำความเข้าใจเรื่องการค้าพี่มองว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนกันจริงๆคือเรานำสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรามีหรือความสามารถเราไปแลกกับอะไรบางอย่างในโลกนั้นได้ถ้าหากว่าเราเป็นตัวละครที่ข้ามโลกไปเราก็คือพ่อค้าคนหนึ่งนั่นแหละที่เราอะรู้ว่าโลกใบนี้มีอะไรแล้วโลกใบนี้ขาดอะไรเราจะทำยังไงให้สิ่งที่เรารู้หรือว่าสิ่งที่เรามีไปตอบโจทย์กับโลกใบนั้นได้แล้วก็สามารถหาเงินได้ในเบื้องต้นนะจ๊ะพี่มองว่า ดีการดูอนิเมะของพี่ไม่สูญเปล่า <laughs> ชอบมากชอบมากแล้วก็เดี๋ยวอีกอันนึงจะมาพูดถึงเรื่องแล้วสายที่มีภารกิจล่ะสายที่เขารู้ว่าเขาต้องฝึกอะไรสายที่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรมันมีหลักการอะไรบ้างที่เขานำเสนอมาในอนิเมะนะเดี๋ยวจะมาแชร์เฮ้ยมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนมันเป็นเรื่องของทักษะมันเป็นเรื่องของ mindset ที่จะต้องทำตามภารกิจที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเดี๋ยวไปแชร์ในอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน จบอิเซไกสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าฉันมาที่นี่ทำไมนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย